สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือรายการเครื่องปั่นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับดีเจ
ดีเจเบนซ์คนดีคนเดิมนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะคิดถึงเหลือเกินนะครับ
เดอะป๊อปเดอะล็อก
วันนี้ขี้เกียจเล่น
ขี้เกียจเล่นอันนี้
วันนี้ขี้เกียจเล่นเอาอย่างนี้ละกัน
โอเค
เดี๋ยววันหลังค่อยเล่น <laughs> วันนี้เอาประมาณนี้ ครับผมวันนี้นะฮะก็ตามชื่อตอนเลยเผาเทียนเล่นไฟคุณอาจจะได้ยินชื่อนี้มาจากเทศกาลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเผาเทียนเล่นไฟ แต่นี่ครับนี่คือการเล่นไฟแบบเล่นไฟ เล่นจริงๆนะฮะ คือต้องเกริ่นก่อนว่าที่ การเล่นไฟนี่คือพวกผมเนี่ยแหละครับเป็นคนเล่นนะครับไม่มีใครอื่นนะครับแต่ไอดอลของพวกผมในการเล่นคือช่วงนั้นที่ผมดูมันจะมีพวกไอศครีม
อืม
โจ๊กไอศครีมอย่างเงี้ยที่เขาแบบเล่นลอนสันเนี่ยเฟสเฟ่อย่างเงี้ยเล่นลอนสันผมรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งเฟี้ยวว่ะเหี้ยมันดูมันดีขอเล่นบ้าง
รอนสันนี่คืออะไรนะ
ลอนสันไอ้น้ำมันขวดเหลืองๆน้ำมันเติมไฟแช็กหรือแบบน้ำมันขัดนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยคือน้ำมันเนี่ยมันจะไวไฟมาก แบบ สมมุติเราราดลอนสันปุ๊บเอาไฟไปโดนปุ๊บไฟลุกฟึบเลยอ่ะ
เออ
ไวไฟจริงๆใช่แต่มันไหม้แค่แป๊บเดียวแต่ก็แบบไฟก็คือไฟนะมันก็คือความน่ากลัวอยู่ดีนะผมก็เลยแบบเฮ้ยเห็นแบบไอ้พวกเฟสเฟ่ไอศครีมเอาไป
เออ
บีบใส่เสื้อคนแล้วเผาไฟลุกอย่างเงี้ยเฮ้ยอยากแกล้งเพื่อนงี้บ้างว่ะเอามาเล่นนะครับ
เออ
ก็เลยเอามาเล่นบ้าง นะครับแล้วทีเนี้ยมันก็เกิดเป็นศักราชแห่งไฟของพวกผมครับผม
โอ้โห
คนนับร้อยครับผมโดนไฟคลอกครับผม นะฮะมาดูกันนะครับว่าจะมีใครบ้างนะครับผมภายในวันนี้ คนแรกครับผมอันนี้คือ เป็นเพื่อนผมอยู่ที่มหาลัยทางฝั่งปทุมธานีนะฮะ
เป็นคณะกูนี่แหละ
เป็นเพื่อนคณะมึงนั่นแหละนะครับ เป็นคนหน้าหล่อคนหนึ่งประมาณนี้คนหน้าหล่อคนหนึ่ง
อืม
วันนั้นก็คือผมกับไอ้ มึงนี่แหละ <laughs> กับไอ้มึงนี่แหละใช่ไปกินอาหารญี่ปุ่นกันตรงนั้น แล้วก็นัดเจอกับไอ้หน้าหล่อเนี่ยข้างหน้าร้านอาหารญี่ปุ่น ก็แบบออกไปเจอกัน
อืม
ออกไปสูบบุหรี่กันอะไรอย่างนี้ตามภาษาเพื่อนแล้วผมก็วันนั้นผมพกอาวุธมาด้วยนั่นคือรอนสันนะฮะแล้วผมรู้สึกว่าไอ้นี่แม่งต้องโดนเผาอ่ะ
เออ เออ
ระหว่างที่มันกำลังคุยกับมึงไหมหรือมันคุยกับเพื่อนมันเนี่ย
เออคุยกูอยู่ที่คุย
มันคุยกับมึงใช่ไหมเพลินๆผมก็แบบสนิกกี้ไปข้างหลังมันแล้วก็จุดไฟเผาบนไหล่มันเลยครับอันนี้ไม่ใช่เผาหลังนะผมลาดแบบลาดบนไหล่มันเบาๆแล้วจุดปุ๊บ ไฟก็ลุกแล้วมันก็เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยดับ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 แล้วมันก็ด่าผมแบบโอ้โหเป็นคำศัพท์ที่ผมชอบมากคือไอ้เบนซ์ไอ้หน้าคุยหน้าคุย
เป็นยังไงวะหน้าควย
แบบปกติเจอแต่หน้าหีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หน้ามีงวงมา
แบบไอ้หน้าคุยแบบแหวกเดียวกูชอบเว้ยดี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  ก็นี่เหยื่อรายแรกก็ผมก็ไม่เป็นอะไรมากครับแค่แบบสร้างความตกใจอะไรอย่างนี้เฉยๆเป็นความตื่นเต้นอย่างนี้ใช่ไหมแบบอุ้ยเผื่อแบบชีวิตมันช่วงนี้มันเศร้าอย่างนี้ไงไม่ค่อยเจอเรื่องตื่นเต้นอย่างนี้ไงช่วยกูช่วยมันแน่
ตื่นเต้น ใจดีนะมึงไงเนี่ย
แต่รายต่อๆไปนะครับจะเริ่มมีความเสียหายจะเริ่มมีแคชชัวตี้ นะครับ ความเสียหายรายแรกนะครับ อันนี้จะเป็นเพื่อนที่คณะของผมอยู่มหาลัยของผมนะครับ
อืม
เพื่อนคณะนะครับ แล้วมันจะ เป็นห้องคอมมอนอย่างเงี้ยห้องแบบเหมือนห้องนั่งเล่นสำหรับนักศึกษาอย่างงี้เนาะเป็นห้องแอร์อย่างเงี้ย แล้วจังหวะที่มันอ่ะเปิดประตูห้องออกมาผมอ่ะยืนอยู่ข้างนอก แล้วผมรู้สึกว่าไอเนี่ยมึงควรโดนดีหน่อยวะเหตุผลมันมีแค่นี้แหละครับคุณไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมไปเผาเขาจังเหตุผลก็คือมึงน่าโดนว่ะ
เป็นการฟีลลิ่ง
มันเป็น feeling อะฮะแบบนะแบบ เข้าใจ นะครับผมก็เลยมึงต้องโดนหน่อยวะจังหวะมันเดินออกมาผมเลยไปดักมันแล้วก็บอกเฮ้ยมึงเดี๋ยวก่อนมีอะไรจะคุยด้วย มันก็ฮะอะไรมีอะไรจะคุยเหรอ ผมก็เลยราด <laughs> น้ำมันเนี่ยครับใส่เสื้อมันเสื้อมันเป็นเสื้อกีฬาด้วยนะครับแล้วก็เผามันเลยครับผม เผาแบบมันจะเป็นตรงตะเข็บเสื้อข้างล่างหน่อยครับเผาแล้วเหมือนไอเนี่ยมันไม่กล้าเอามือไปปัดดับเพราะมันเห็นว่าเป็นไฟมันร้อนมันเลยทิ้งแล้วมันก็ดิ้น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 อย่างนั้นจนผมต้องแบบไปปัดให้มัน
เออ
แต่เผอิญว่าตอนนั้นน่ะมันสายไปแล้ว นะฮะมันสายไปแล้วก็คือเสื้อกีฬาที่บอกมันบางใช่ไหมเสื้อกีฬามันบางแล้วไอ้ตรงตะเข็บนั่นน่ะแหว่งไปเลยครับเหมือนเป็นรอยแหว่งเหมือนตัวอะไรสักอย่างมากัดไปฮะเป็นรอยแบบโค้งๆอย่างนั้นเลยแหว่ง มันก็โอเคเฮ้ยมันก็โมโหพอสมควรมันก็บอกเฮ้ยมึงไงมันเสื้อกูนะนี่นู่นผมเลยอาจ่ายค่าเสียหายให้มันไปประมาณนี้ก็ขอโทษขอโพยไปแต่ก็โอเคผมไม่แคร์ผมสะใจแล้วได้เผาแล้วอย่างงี้นะ
เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
อย่างน้อยกูได้เผาแล้วไง คุ้มแล้ว
โชคดีพักสูบบุหรี่
ช่วงนั้นเผาแบบเผาแหลกจริงอะมาครับอันนี้ความเสียหายรายแรกนะครับรายต่อไปอันนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนสนิทผมเอง ก็เกริ่นก่อนว่าเขาเป็นคนที่มีกระตังนะครับเขาเป็นคนรวยนะครับ
อืม
นะเสื้อผ้าอะไรเขาก็จะค่อนข้างจะแพงอย่างนี้ค่อนข้างจะดูดี
อืม
ผมแต่สำหรับผมแล้วอะฮะอยู่ต่อหน้าเทพไฟทุกคนเท่าเทียมกันครับมึงจะรวยมึงจะจนมึงมีสิทธิ์ถูกเผาได้หมดนะฮะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเหตุผลเดิมนะครับมึงน่าโดนว่ะ อย่างเงี้ยนะครับแล้วจังหวะนั้นคือเหมือนมันหันหลังอย่างเงี้ยแล้วมันคุยกับเพื่อนมันอะไรประมาณเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสักหน่อยดีกว่าผมเลยเอาไฟอ่ะไอ้รอนสันเนี่ยน้ำมันเนี่ย ราดกลางหลังมันครับแล้วก็จุดไฟเผาไปเลยแล้วด้วยความที่มันเป็นไฟแบบจากน้ำมันรอนสันนะคือเวลาโดนจุดไปอ่ะเขาจะไม่รู้ตัวทันที
โอ้ อ่า
มันต้องแบบเหมือนไฟมันซึมเข้าเสื้อก่อนแล้วค่อยไปโดนผิวหนังอะไรเงี้ยมันค่อยรู้ตัวใช่ไหม
เออ
ผมก็ปล่อยไว้อย่างงั้นดูนี่มันจะรู้ตัวนานสักหน่อยแบบนานแค่ไหนอย่างเงี้ย
อืม
สักพักเผาก็บอกอุ้ยเยอะๆมันรู้ตัวมันก็ดับดับดับ แล้วจุดที่หลังอ่ะมันดับยากผมเลยแบบทุกหลายๆคนก็มาช่วยมันดับแต่ก็แน่นอนครับใช่มันช้าไปแล้ว ไอ้เสื้อสุดหรูของมันเป็นรูแบบประมาณฝาพิงเกิลได้อะ แต่แบบไม่ได้กลมแบบใหญ่เท่านั้นนะหมายถึงแบบความกว้างอะไรเงี้ยประมาณฝาพิงเกิล
เออ
อะไรอย่างนั้นได้ใช่ ก็แบบเป็นรูอย่างนั้นเลยแต่ว่าไอเนี่ยเหมือนมันเป็นคนใจดีมันเลยไม่เอาเรื่องผม แต่ผมรู้สึกว่ามึงใจดีไปเนาะอย่างเงี้ยเสื้อมึงเป็นรูอ่ะแบบวันนั้นคือมันหนาวทั้งวันอ่ะแบบเสื้อเป็นรู
เพื่อระบายอากาศ
เสื้อระบายอากาศ เสื้อเป็นรูรูไฟไหม้เหี้ยอะไรเงี้ย แม่แบบกูก็ไปหาเผาชาวบ้านไปเลยเนาะ เนาะ นี่แล้วก็อันนี้ครับผมอันนี้ casualty อาจจะไม่มีมากแต่แบบโอ้โหเป็นที่ฮือฮานะฮะนี่คือ อันนี้เป็นเพื่อนผมอีกคนแล้วอยู่ที่มหาลัยผมเลยที่เดิมขึ้นตึกเรียนแล้วผมกับเขาอ่ะเรียนกันคนละห้องเขาเรียนชั้นล่างผมเรียนชั้นบนใช่ไหมแล้วผมก็แบบลงมาเยี่ยมเพื่อนอะไรเงี้ยมาหาเพื่อน
อืม
อะไรอย่างงี้พวกมันกับผมก็ค่อนข้างสนิทกันอย่างงี้เนาะ แล้วจังหวะที่มันอ่ะกำลังจะเดินเข้าห้องไปอ่ะเหตุผลเดิมครับมึงต้องโดนเว้ยอย่างงี้ ผมเลยรู้สึกว่าผมอยากทำให้ something happen อย่างเงี้ย จังหวะมันกำลังเดินเข้าห้องเรียนแล้วตอนนั้นคนเยอะด้วยนะแบบมันใกล้เวลาเรียนแล้วไงคนเต็มห้องเลย ระหว่างมันเดินเข้าห้องไปผมก็แบบจุดไฟเผาหลังมัน หลังมันก็ไฟลุกแล้วมันก็เหมือนยังไม่รู้ตัวแล้วมันก็เดินเข้าห้องไปเหมือนมันจะทักสาวทักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็แบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างงี้แต่แบบมันเดินเข้าห้องไปแล้วมันเป็นไฟอ่ะคนแล้วผมอยู่ข้างนอกใช่ไหมคนทั้งห้องแม่งกรี๊ดว้าย ว้ายมันก็แบบอะไรวะว้ายอะไรอุ้ยไฟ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  อุ้ยไอ้แม่งไอ้เหี้ยไอ้จังไรอะไรอย่างเงี้ยด่าไปผมก็แบบไม่แคร์มึงด่ากูเถอะไอ้เหี้ยกูอย่างน้อยกูได้เผามึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนไฟลุก
คนไฟลุกอะแบบเดินเข้าห้องไปแบบมีไฟอยู่ข้างหลังอะ คนทั้งห้องแม่งกรี๊ดกร๊าดหมดเลยไฟลุกได้ยังไง
นี่เขาเลยเป็นคนอบอุ่น
เนี่ยคนอบอุ่นได้แท้จริงไอ้เหี้ยอุ่นจนไฟลุกเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่ก็ไม่มีแค่ชุตตี้อะไรมากแต่เหมือนแบบสร้างความฮือฮาได้ความอับอายเล็กน้อยให้มันได้อย่างงี้นะแหมจะทักษะที่เสียฟอร์มนะมีไฟ หนุ่มร้อนแรงอย่างงี้ร้อนแรงมีไฟ
หนุ่มฮอต
หนุ่มฮอตใช่ เว้ย ช่วงนั้นก็นะครับเผาแบบยับนะแล้วก็มีอันนี้อันเนี้ยผมขอตั้งชื่อให้มันว่าไฟกรีก
เป็นไง
แบบคุณรู้จักไฟกรีกกันใช่ไหมคุณผู้ฟัง
เออ
ที่มันแบบ เป็นไฟที่มันดับไม่ได้อ่ะจุดบนน้ำได้อย่างเงี้ยสมัยที่มันรบกันในกรีกนะอันนี้คล้ายๆกันคือ
เออ เออ เออ
แน่นอนครับมันเกิดมาจากน้ำมันดอนสันแต่คราวเนี้ยกูไปอยู่หอมึงใช่ไหมวันนั้นอยู่หอมึงแล้วก็
ใช่ใช่
รูเมทมึงอ่ะเข้าห้องน้ำ
เดีย
รูเมทมึงเข้าห้องน้ำแล้วเราสองคนอ่ะออกไปดูดบุหรี่ ออกไปดูดบุหรี่ตรงระเบียงแล้วต้องบอกก่อนว่าระเบียงกับห้องน้ำอ่ะคือ
อืม
มันอยู่ติดกันไอ้แล้วตรงห้องน้ำมันจะมีเหมือนเป็นรูอ่ะเป็นรูตรงปูนอ่ะรูระบายอากาศอ่ะที่มันเป็นหลายๆซี่หน่อย
อืม ระบายอากาศได้ปะ เออ เออ
อยู่ตรงปูนอ่ะแล้วมึงกับกูก็เหมือนได้ไอเดียบรรเจิดมาว่าแบบกูอยากแกล้งไอ้เหี้ยนี้ว่ะอย่างเงี้ยแม่งก็เลยแบบประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์อาวุธเว้ยไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์อาวุธเลยแหละไอ้เหี้ยคือแม่งเป็นไม้ลูกชิ้นเว้ยเสียบกับทิชชู่แล้วก็พวกสำลีอะไรเงี้ยแล้วก็มัดแล้วก็แบบทำให้มันเหนียวๆหน่อย
เออ
แล้วแม่งก็ลาดลอนสันนี่แหละกูขอบอกนะว่าไม่ได้ลาดชุ่มนะลาดจนเปียก ลาดจนแฉะแบบไอ้ทิชชู่กับไอ้สำลีนี่คือแบบเหลวอ่ะ ลาดระดับนั้นอ่ะแล้วก็จุดไฟเว้ยโอ้โหไฟแม่งแบบไอ้สัตว์แม่งอลังการชิบหายอ่ะ แล้วแม่งจุดเสร็จปุ๊บแบบ จะโยนเข้าไปในซี่นะเว้ยก็รู้ว่าโยนไปฟึบ โยนเข้าไปไอ้เหี้ยนั้นเฮ้ยเหี้ยลาดเข้าไป แบบคือไอ้ตรงซี่นั่นน่ะกับตรงโถส้วมที่มันนั่งขี้อ่ะแม่งติดกันเว้ยคือโยนไฟเข้าไปกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนขามันไหม แล้วแม่งแบบมันพยายามดับเว้ยแม่งดับไม่ได้
ไฟกรีก
ไฟกลีกไงแม่งดับไม่ได้ จนกระทั่งแบบไฟมันต้องมอดไปเองอ่ะมันพยายามจะดับยังไงแม่งดับไม่ได้เว้ยเหี้ยโคตรโหด
Eternal Flame
แม่งโหดชิบหายอ่ะ
กูแกล้งเพื่อนเลยกูฆ่าเพื่อนนะ
แบบ นี่แกล้งเพื่อนกันอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้อีกเกิดขึ้นที่หอมึงเหมือนกันเนี่ยนี่กูจำได้ดีกับไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วนะฮะไอ้เหี้ยนี่แม่งโดนบ่อย
ตอนนี้ไปบวชแล้ว
ตอนนี้เขาก็เป็นหลวงพี่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนั้นเขายังไม่ใช่หลวงพี่พวกผมก็เลยแกล้งยับเลย อันนี้นะครับผม ก็คืออันนี้ผมเรียกว่ามันเป็นกับดักแล้วกัน อันเมื่อกี้เป็นการโจมตีใช่ไหมอันนี้เป็นการวางกับดัก Guerrilla Warfare เราต้องรู้ตอนไหนจะตีตอนไหนจะวางกับดัก
หมอ หมอการกับดักนะ
ใช่ Guerrilla Warfare กับเชกุเอวาร่า นะมันเป็นอย่างนี้ คือห้องน้ำที่เดิมเลยห้องเดิมเลยแต่คราวเนี้ยพวกผมไม่ได้ออกไปสูบบุหรี่พวกผมอยู่ในห้องแล้วไอ้เนี่ยเข้าห้องน้ำก็เข้าไป
อืม
แล้วข้างหน้าห้องน้ำมันจะมีพรม เป็นพรมแบบเหมือนพรมเช็ดตีนเนี่ย
อืม โอ้ยตีน
นั่นแหละ ผมก็แบบเฮ้ย แกล้งแม่งยังไงดีวะ อย่างนี้เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะเหมือนทุกคนก็เริ่มรู้แล้วพวกผมอ่ะคือเทพแห่งไฟอย่างงี้คือเผลอเมื่อไหร่มันจะมีไฟลุกบนเสื้อมันก็จะเริ่มระแวง ไอเนี่ยมันก็เริ่มจะเริ่มแบบ defend ตัวเองระแวงพวกผมไปจุดใส่เสื้อมันไม่ได้ไงผมก็แบบเฮ้ย เหมือนแบบได้ไอเดียบรรเจิดกันไว้คือเอาลอนสันนี่แหละลาดบนพรมเลย
<laughs>
พัฒนาไปเป็นแบบที่สองให้มีความรุนแรงขึ้น
แล้วจังหวะมันออกมาให้จุดใส่พรมมันแล้วมันก็จะพบกับนรก แล้วก็สะบัดพรมมีการแบบสะบัดแล้วโยนใส่อย่างนี้ก็มี พอมันออกมาใช่ไหม ลอนสันลาด ลาดเยอะด้วย ลาดอย่างกับจะเผาพรมกงเต็กอ่ะอย่างได้กับเผากงเต็กอ่ะ
นี่มันมีชื่อตอนนะไอ้เนี่ย
มีแต่เดี๋ยวก่อน
เออ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเฉลยทีหลังว่าชื่อตอนว่าอะไร
<laughs> ชื่อตอนมาทีหลังนะ
ใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นก็คือ ลาดพรมใช่ไหมลาดเยอะด้วยไอ้เฮียนี่ออกมามันไม่รู้ไงว่าผมจะแกล้งมันอย่างนี้ใครจะไปคิดถึง
อืม
มันก็เดินออกมาพอจังหวะมันเหยียบพรมปุ๊บจุดไฟพุ่มแบบ
เผา
โอ้โหนรกอ่ะ แล้วก็แบบมีการสะบัดพรมโยนใส่มันมันก็ว่า นี่เลยครับชื่อตอนคืนนี้ผมเรียกเลยว่าโอฬารพรมไฟ
โอฬาร พรหมใจนะครับแห่ง The Oran Project นะ
ชื่อนี้มีที่มาอย่างไง
รู้จักโอฬารพรมใจไหม
นักกีตาร์
มือกีตาร์แต่ไม่เว้ยกูโอฬารพรมไฟพรมไฟไงแบบ ไฟคาเป็ด
ครับ
ปุ้มแบบ ใครมันจะไปคิดว่ากูจะแบบเล่นพรมเป็นไฟได้เฮีย
การกับดักจริง
การกับดักไงเฮียมันก็ไม่รู้ว่าเดินเหยียบมาแล้วเดินเผามึงว้ายว้ายว้าย
นักเต้นเท้าไฟ
นักเต้นเท้าไฟ เลยจังหวะนั้นไหนเฮีย แบบกระโดดปั๊บปั๊บปั๊บวิ่งหนีเข้าห้องน้ำ เนี่ยนักเต้นเท้าไฟที่แท้จริง โอฬารพรมไฟไหมพรมไฟไหมล่ะ
จมไปจริง
พรมไฟไง ใช่ไหม เอาเนี่ยเขาเรียกการเผาเพื่อนที่แท้จริง
เผาเพื่อน
เผาเพื่อนแบบไปแฉเพื่อนไม่ใช่เหี้ยนั้นผิดเนี่ยเผาเพื่อนเนี่ยพวกกูเนี่ยเผาเพื่อนเนี่ย
โคตรเลียวเลย
เลียวจริงไอ้เหี้ย นี่อันต่อไปอันเนี้ยมันจะเริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น
มียังไม่รุนแรงอยู่เลยไอ้สัตว์
ยังอันนี้อยู่เด็กทารกเล่นกันอีกนี่ แล้วไปดูตามเนอร์เซอรี่ตามอะไรเด็กแม่งจุดไฟเล่นกันเนี่ยนี่เด็กๆเดี๋ยวกูให้ดูว่าแบบมหาลัยเขาเล่นกันยังไง
เออ
นี่คืออันช่วงนึงอ่ะมึงกับกูทำวงกันใช่ไหมแล้วมันจะมีห้องซ้อมในมหาลัยเฮียพวกกู privilege เมื่อไหร่เฮียมีห้องซ้อมของตัวเองในมหาลัยอ่ะ เอาดิไอ้สัตว์วัดดิเฮีย
ส่วนหอในเนี่ย
โซนหอในด้วยอ่ะเป็นไงล่ะสุดยอด
ตอนนั้นกูคุมชมรมไหมอ่ะ โคตรเหี้ย
นั่นแหละ
เอาห้องไปอาบิว
นั่นแหละ อ้าววงพวกกูก็ไปซ้อมกันเลยนะแล้วเป็นเชฟพูดเพราะอะไรอย่างงี้ผมรู้สึกว่า คนอย่างมึงมันต้องโดน
เป็นเชฟ มีคนทำหาเลย
มึงต้องโดนสักหน่อย เป็นการรับน้องอะไรอย่างงี้ด้วยของในวงอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วจังหวะนั้นน่ะมันก็นั่งเล่นกีตาร์ของมันไป ผมอ่ะก็เลยเหมือนเดิมครับเอาลอนสันอ่ะไปลาดบนหลังมันแต่คราวเนี้ยมันผมมือหนักไปหน่อย ลาดค่อนข้างจะเยอะแล้วลาดแบบตั้งแต่แบบหัวตั้งแต่คอเสื้อจะหลดปลายเสื้อมันอ่ะ
เออ
แล้วก็จุดไฟเว้ยไฟแม่งโคตรอลังอ่ะแบบไฟแบบคือไม่ต้องรอให้มันรู้สึกตัวคือจุดปุ๊บมันร้อนเลย
จะเป็นทะเลพงทันที
อ่ะเพราะแบบน้ำมันรอนสันอยู่บนคอเสื้อมันอ่ะจุดปุ๊บแบบว้ายว้ายว้ายโอ้ไฟมันอลังมากอ่ะมันโอ้โหแล้วมันก็เหมือนวิ่งหนีตาย
เออ
เนี่ยแต่มันเหมือนแบบมันเป็นการหนีกรรมอ่ะ
เออ
หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นเพราะไฟอยู่กับเสื้อมันไงทางเดียวคือมันต้องถอดแต่มันไม่ถอดมันวิ่งแบบว้าววิ่งหนีตายคิดภาพวิ่งหนีตายแล้ว
เออ เชิญบุหรี่
พักสูบบุหรี่สักครู่แป๊บนึง
เออกำลังเดือดเลย
โถ่ กำลังเดือดเดือดนะครับมันก็เหมือนวิ่งพยายามวิ่งหนีตายแล้วมันจะวิ่งไปประตูนึง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำไปเพื่ออะไรมันเหมือนวิ่งไปกระแทกประตูนั่นเลยเป็นประตูไม้บางๆวิ่งไปกระแทกดังฮ่อม
เออ
คือแบบผมก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยคนเราดับไฟคือการวิ่งกระแทกประตูเหรอ มันก็เหมือนแบบมันประตูไม่ได้พังอะไรนะมันอ่ะกระเด็นออกจากประตูก็เลยหงายหลังแล้วมันก็กลิ้งกลิ้งกับพื้นเพื่อดับไฟ คือเหมือนแบบจังหวะนั้นอาจจะเป็นเพราะมันวิ่งหนีตายไม่คิดชีวิตแล้วมันเผลอไปชนก็ได้แบบโคตรดังอ่ะทีแรกคิดว่าประตูจะเจ๊งแล้วอ่ะแต่โอเคประตูไม่เจ๊งไอ้น้องก็โอเคปลอดภัยดี
อันนี้ชื่อตอนนะนะ ประตูอะไร
อันนี้ นี่แหละครับเขาเรียกประตูหนีไฟ คือมันเหมือนมันพยายามจะวิ่งหนีออกจากประตูเนี่ยประตูหนีไฟมันคงคิดว่าแบบเอ้ยเปิดประตูแล้วไฟจะดับทันทีอะไรเงี้ยหนีไฟไง แต่โทษทีแบบไฟมันอยู่กับมึงตลอด
มันล็อกเลยอ่ะ
ประตูมันล็อกใช่ป่ะ
เออ
เหี้ย มันจะหนีไฟ
เด้งออกไปชนบาเรีย
เหมือนโดนบาเรียต้องหมวก อย่างนั้นเลย
นี่มันไม่โกรธมึงไง
ดีมันไม่โกรธกูไอ้เหี้ยตอนนั้นกูเล่นจังไรชิบหายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่คือการละเล่นจริงๆเหรอ
กูมี เล่นไฟ
เผาเทียนเล่นไฟนะนี่แล้วก็นี่อันสุดท้ายอันเนี้ยโอ้โห อันเนี้ย นอกจากว่าจะแบบมีการเจ็บปวดนิดนึงเกิดขึ้นยังมีแบบความวุ่นวายด้วย นี่คือการก่อจลาจลที่แท้จริงฮะ
เออ
นี่อันนี้อยู่ที่มหาลัยผมคราวนี้ อยู่บนตึกนะครับตึกของผมตอนนั้นอยู่ชั้นประมาณชั้น5แล้วก็อยู่ตรงบันไดทางลงมันจะเป็นบันไดทางลงใช่ไหม ชั้น5บันไดทางลงมานี้ ก็แบบรอเรียนอะไรกันอยู่เงี้ยเราออกมาเล่นกันหน้าห้องใช่ไหมออกมาเข้าห้องน้ำออกมา ทำสูบยาอะไรกันอย่างนี้หน้าห้อง แล้วผมก็รู้สึกว่าเหมือนเดิมเลยครับ มึงนะแบบมีเพื่อนคนนึงเดินผ่านมาไอ้นี่มันจะเป็นแบบทรงคล้ายๆเด็กติดเกมนิดนึงเป็นคนใส่แว่นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมก็แบบ มึงต้องโดนไหมวะ
เบิร์ด
Watch the World Burn เนี่ยกับโจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ยโอ้โหแน่นอนเลยผมก็ควักอาวุธคู่ใจของมันเลยลอนสันกระป๋องสีเหลืองชุ่ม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 ออกมา แล้วผมก็แบบไอ้นั่นอ่ะเหมือนจังหวะนั้นมันกำลังจะ เดินไปตรงบันไดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
เป็นบันไดบนลงฮะ
บันไดทางลงไงบันไดทางลงผมก็เลยจุดใส่มันจุดที่แขนอันนี้จุดที่แขนลาดเยอะด้วยจุดเสร็จปุ๊บมันก็แบบอยู่ตรงแขนอ่ะมันเห็นง่ายมันก็เลยตกใจเว้ยแต่ไอการแต่แบบปกติแล้วอ่ะเวลาคนโดนรอนสันจุดอ่ะมันเหมือนพยายามจะดับใช่ไหมต้องเอามือปัดเอามืออะไรอย่างงี้ไอ้นี่แม่งไอ้นี่วิ่ง เหมือนลายที่แล้วเลยไอ้นี่วิ่งเว้ยวิ่งลงไปข้างล่างแล้วเผอิญว่า ทางขึ้นมาน่ะทางสวนกับมันอ่ะเป็นแก๊งผู้หญิงคณะผมนี่แหละคิดสภาพแก๊งออกแนว
เออ
Mean Girls หน่อย นะ
เออ
นั่นแหละแก๊ง Mean Girls อะ แบบเดินขึ้นมาก็อุ๊ยแกแย่แบบไอ้เหี้ยดีแม่งไฟวิ่งลงไปอ่ะ มึงคิดภาพนะเหมือนแบบแก๊ง Mean Girl เป็นเพลงไอ้จ้า tell me what you want what you really really want กันไอ้เหี้ยนี่แบบกูกูกู อย่างเงี้ย เดี๋ยววิ่งแบบเป็นเพลงสองเพลงตัดกันไอ้แล้วแบบไอ้เหี้ยนี้ก็วิ่งแล้วแบบมันเหมือนมันวิ่งไม่คิดชีวิตเหมือนกันเว้ยแม่งก็ไฟมันอะไอ้แขนไฟมันอะแม่งก็ไปชนดิพวกผู้หญิงนี้เว้ยแบบกูเห็นเลยว่าไฟแม่งไปชนเว้ยไอ้ผู้หญิงก็ว้ายว้ายว้ายแบบโอ้โหของหนังสืออะไรที่มันแบกมาแม่งกระจายเต็มพื้น ไอ้เหี้ยกูแม่งยืนหา พวกกูไม่ได้ไปช่วยกูแม่งยืนหากันอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยนี่ก็โอเคไฟมันดับอยู่นะเพราะว่าลอนสันมันติดแป๊บเดียวแต่จังหวะแป๊บเดียวนั่นน่ะแม่งโคตรโกไอ้เหี้ย แม่งดั่งทองไอ้เหี้ย
ทอง
แม่งไปชนแบบไฟแม่งคิดเอาผู้หญิงอ่ะพวกเนี้ยมันก็จะแบบใส่เหมือนชุดเสื้อกล้ามอย่างงี้เนาะ
เออ
แล้วไฟไอ้เหี้ยนี่มันไปโดนแบบอย่างนั้นเลยแขนสดๆไม่มีเสื้อบังอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยคือแบบมึงเหมือนมึงวิ่งแล้วมึงสะบัดอะไรอย่างงี้ไปด้วยแล้วแบบปุ้มไปชนแบบ ไฟแม่งแบบปุ้ยอะไรอย่างงี้หนีอ่ะ ผู้หญิงแม่งยังโดน
โคตรเหี้ยเลย
ไม่แต่กูไม่ได้ไปจูบผู้หญิงไงมันเป็นแบบเหมือนแบบ
ลาม
มันไฟมันลามมันเป็นไฟป่าเนาะ แบบจุดที่แบบติดทีนึงแล้วมันลามอย่างนี้ไม่ใช่ความผิดกู กูไม่เกี่ยวกูไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่แผงไฟไร้ปานี
ไรบ้านี่ยังว่าต่อหน้าเทพแห่งไฟผู้หญิงผู้ชายเด็กคนจนคนรวยมึงเท่ากันหมด มึงโดนกูเผาได้ทุกคน
ไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้ว
ไม่แต่ช่วงนั้นจริงนะเว้ยแบบกูแม่งเผาแม่งแบบเผาไปเรื่อยเลย แบบกูเห็นใครหน้าเผามึงโดนทันทีอย่างเงี้ยช่วงนั้นอะเนาะ
เออนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสำหรับแบบน้องๆนะครับประถมอนุบาลอย่างเงี้ยที่ฟังอยู่นะฮะอย่าไปเล่นกับเพื่อน นี่ไม่ดี
อย่าไปทำตามนะอันนี้ไม่ได้ที่เอามาเล่านี้ไม่ได้ส่งเสริมให้ทำนะครับแค่เอามาเล่าเฉยๆเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
เป็นอุทาหรณ์ สอนใครไม่ได้เหี้ย
ว่าแบบการเล่นไฟอ่ะมันเป็นอะไรประมาณนี้อย่างนี้นะ
ไม่ดีหนู
มันไม่ดีนะไม่ดีอาจจะเกิดอัคคีภัยอะไรอย่างนี้ได้อย่าไปเล่นนะครับอันตรายนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับเรื่องคือประมาณนี้สำหรับวันนี้นะขอให้ทุกคนปลอดภัยในช่วงวิกฤตอย่างนี้นะครับผมนะทุกคนปลอดภัยเลยปลอดภัยปลอดภัย
ครับผมขอให้อบอุ่นกันทุกคน
อบอุ่นกันทุกคนอบอุ่นเหมือนโดนไฟผมจุดทุกคนเลยนะครับผมไปโชคดีทุกคนขอให้ไฟลุกติดตัว
อันตรายมัจจุราชอยากเห็นคน